ชาวบ้านที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นรวมกลุ่มกันแปรรูปอาหารจากตัวด้วงมะพร้าวสร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับสมาชิกครับ นายสุรชัยคชินทักษ์นายกเทศบาลตำบลน้ำพองกล่าวว่าปัจจุบันวิสาหกิจแปรรูปเกษตรและอาหารชุมชนคนน้ำพอง มีสมาชิกจำนวน สามสิบแปด คน ก็มีด้วงสาคูหรือว่าด้วงมะพร้าวซึ่งเป็นตลาดแมลงก็เป็นเทรนด์ใหม่ในอนาคตต่อจากจิ้งหรีดแมงกอกและตัวด้วง มีคุณค่าทางอาหารคือโอเมก้าสามหกเก้าในปริมาณมากและจะมีสารกลูตามิกมีโปรตีนสูงรวมไปถึงมีไขมันค่อนข้างมาก โดยสามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นด้วงทอดสมุนไพรลาบด้วงแกงอ่อมด้วงผัดเผ็ดแกงด้วงใส่หน่อไม้ นอกจากนั้นยังสามารถนำด้วงนั้นมาแปรรูปเป็นขนมขบเคี้ยวจำพวกโรตีกรอบหวานหรือว่าเค็มข้าวเกรียบด้วง ทำเป็นน้ำพริกตาแดงด้วงได้อีกด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนหรือว่ามาซื้อได้ที่เทศบาลลำน้ำพองก็ดูได้ที่เว็บเพจวิสาหกิจชุมชนคนรักน้ำพองนะครับ นางวิชุดา ชินน้ำพองนะครับประธานกลุ่มด้วงมะพร้าวและนวดแผนไทยบอกว่าตนเองทำหน้าที่เป็นหมอนวดแผนโบราณประจำวิสาหกิจชุมชนนวดแผนโบราณของไทยอยู่แล้วก่อนที่จะเลี้ยงด้วงมะพร้าวด้วยซึ่งทางนายกก็มีโครงการที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจึงได้มีแนวความคิดเลี้ยงด้วงมะพร้าวควบคู่ไปด้วยก็ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สามสิบห้า วันก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้แล้วด้วงมะพร้าวก็นับว่าเป็นแมลงที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลี้ยงง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากแถมยังสามารถนำไปประกอบเป็นอาหารหลากหลายทั้งอาหารคาวและอาหารหวานรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวด้วยซึ่งด้วงมะพร้าวนั้นก็ให้พลังงานที่สูงนะครับ
เมนูที่เรานิยมที่ที่เราขายหรือเมนูที่นิยมก็คือมีผัดเผ็ดมีลาบแกงอ่อมแกงหน่อไม้ส้มได้หมดค่ะ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบข้าวเกรียบด้วงมะพร้าวค่ะข้าวเกรียบด้วงมะพร้าวแล้วก็จะใช้เนื้อด้วงเนี่ยค่ะบดใส่กับกระเทียมพริกไทยผสมกับเนื้อเนื้อแป้ง มันสำปะหลัง แป้งสำปะหลัง ก็จะเป็นโรตีกรอบเค็มน้ำพริกด้วงค่ะน้ำพริกด้วงก็มีน้ำพริกตาแดงด้วงค่ะ ค่ะ
ถือว่าเราเราทำหลายวิธี
ใช่ค่ะเพื่อที่จะแปรรูปออกมาให้ ทุกคนจับต้องได้โดยที่ไม่ได้เป็นตัวให้ให้กลัว